สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะช่องของเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาขุดมันเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่สวนเราปลูกไว้ทั้งหมด ห้า สายพันธุ์นะคะ มี อ่า หนึ่งนะคะ สีส้มนะคะ เป็นส้มโอกินาวา สองนะคะ สีม่วงนะคะ พันธุ์ Purple Sweet Rose นะคะ สาม สีขาวเป็นพันธุ์คุริโคกาเนะนะคะ สี่นะคะ เป็นสีเหลือง เบนิฮารุกะ ห้า นะคะ เป็นสีเหลืองเช่นกันก็คือเป็นพันธุ์ซีสวีทนะคะ ทั้งหมด ห้า สายพันธุ์เรารีบขุดนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ เกิดพายุเข้าแล้วก็ เกิดน้ำนะคะ มันท่วมร่องแล้วก็ทำให้หัวมันที่มันลงแป้งแล้วอะค่ะ มันเกิดการเน่าเน่าคาอยู่ในดินนะคะ เดี๋ยววันนี้เรา จะรีบมาขุดมัน กันนะคะ ไปชมคลิปต่อได้เลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นมันเทศญี่ปุ่นสีม่วงนะคะ เราจะมาขุดกัน นี่ดินก็ค่อนข้างจะแข็งเพราะว่า ฝนนะคะไม่ได้ตกมาหลายวันแล้ว ก็จะขุดยากนิดนึงค่ะ ได้นะคะมาได้ค่ะนี่เป็นสีม่วงค่ะ
เพื่อนๆคะ ระหว่างที่กำลังจะขุดมันอยู่นี้นะคะ ฝนก็ได้ตกลงมานะคะ ตกลงมาเฉยเลย เมื่อกี้แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย เดี๋ยวเราจะมาขุดมันกันต่อนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์เบนิฮารุกะนะคะ ปกติแล้วสายพันธุ์นี้นะคะจะ เอ่อ จะ สามารถลงหัวได้ที่อายุ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ แต่ว่าเราลองมา มาขุดดูนะคะ ก็เบนิฮารุกะของเราเริ่มลงหัวแล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขุดเลยนะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ มันนะคะ เบนิฮารุกะของเรา ดีใจจังเลย หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี่ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นมันที่เราขุดมา แล้วก็บ่มไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็นำมานึ่ง มาแล้วค่ะเพื่อนๆมันที่เรานึ่งไว้นะคะ ก็มีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะคะ มีอันนี้นะคะเป็นสีส้ม ส้มโอกินาวานะคะ อันนี้เป็น สีม่วงนะคะ Purple Sweet Rose วันนี้นะคะเป็นพันธุ์ Silk Sweet นะคะ แล้วก็อันที่สี่นะคะ เป็นหัวสีขาวนะคะ แต่เวลานึ่งออกมาแล้วเนี่ย ข้างในจะมีสีเหลืองอ่อนนะคะ พันธุ์คุริโคกาเนะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ หามีดก่อน อืม สีส้มหวานมากค่ะ อืม เดี๋ยวต่อมานะคะ จะชิมสีม่วงนะคะ ปลูกเองนึ่งเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเย็นนะคะ ลดน้ำหนักไปด้วยในตัว อืม เนื้อเขาจะค่อนข้างเนียนนะคะ เนียนละเอียดไม่เหมือนมัน มันของไทยนะคะ ต่อมาจะมาชิม สีขาวนะคะ นี่นะคะ เป็นมันหัวเล็กนะคะ เราเอาหัวเล็กมานึ่งก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราขุด ขุดมาเนี่ย มันหัวใหญ่กว่านี้เยอะนะคะ อืม เนื้อเนียนละเอียดมากค่ะ แล้วก็มีรสหวาน หวานพอๆกับส้มโอกินาวาเลย อืม อร่อยมาก เนื้อเนียน เนียนแบบเด้งมากค่ะ อืม อืม อร่อย อันนี้จะเป็นซีสวีทนะคะ เหลืองฉ่ำนะคะ อืม อืม หวานมากค่ะ พันธุ์นี้หวานที่สุดเลย อืม หวานมาก นี่ก็ชิมครบทั้งสี่สายพันธุ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้คะแนนนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ให้ตัวนี้นะคะ ซีสวีทนะคะ คือหวานมากนะคะ อันดับ หวานแล้วก็มีความเนียนละเอียดนะคะ อันดับสองก็คือส้มโอกินาวานะคะ ตัวนี้หวานรองลงมา สามก็คือสีขาวนะคะ คุริโคกาเนะ สี่นะคะ มันม่วงสวิตโรสนะคะ จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ หวานน้อยที่สุดในบรรดามันทั้งหมดเลย วันนี้นะคะเราก็ชิมไปครบทั้งสี่สายพันธุ์แล้วนะคะ เทใจไปให้ตัวนี้นะคะซีสวีทนะคะ หวานอร่อยเนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีพื้นที่ว่างนะคะ สามารถนำยอดมาปักชำนะคะ แล้วก็ปลูกได้นะคะ ใช้พื้นที่ไม่มาก แต่ว่าเรามีของที่มีคุณภาพ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ยังไงก็ลองปลูกติดบ้านไว้นะคะ ดูแลง่ายค่ะ ช่อง Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ